นี่คือนักเตะที่เคยมีมูลค่าย้ายตัวมากที่สุดในโลก ลากาก้า กองหน้าชาวเบลเยียมคนนี้ย้ายตัว 7 ครั้ง มีค่าตัวรวมกัน 293.5 ล้านปอนด์ เดาสิใครมีคนเดียว พ่อยอดขมองอิ่มของทุกสโมสร โรเมลู ลูกากู ปัญหาทั้งในและนอกสนามทำให้เขากำลังสับสนมากว่าจะย้ายไปไหนอีกดี แต่ไม่กี่ปีมานี้เขาคือมนุษย์ทองคำย้ายสโมสรทีค่าตัวมหาศาล ช่วงฟอร์มท็อปค่าตัวประเมินสูงกว่าประธานเป้เสียอีก คงไม่มีใครคาดคิดว่าโรเมลู ลูกากู จะมีค่าตัวในการย้ายทีมรวมสูงที่สุดในโลก เริ่มต้นอาชีพกับอันเดอร์เลชสโมสรบ้านเกิด ก่อนจะเซ็นสัญญาย้ายมาเชลซีด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์เมื่อปี 2011 แล้วแจ้งเกิดไม่ได้ 2014 จะย้ายไปเอเวอร์ตันที่ราคา 28 ล้านปอนด์ มาคราวนี้ฟอร์มดูเลย ร่างกายพัฒนาไปสุด จนแมนยูต้องซื้อที่ราคา 76 ล้านปอนด์ในปี 2017 ก็ถือว่าเล่นโอเค ไม่ได้ห่วยมาก จนในปี 2019 ไปเล่นในอิตาลีกับอินเตอร์มิลานโดยค่าตัว 74 ล้านปอนด์ ช่วงปีนี้ลูกากูระเบิดฟอร์มโหดไถถึกบึกบึน ยิงกระจุย คว้าแชมป์อิตาลีได้ด้วย และนั่นเป็นแชมป์ลีกของอินเตอร์มิลานในรอบ 10 ปีเลยล่ะ ทางเชลซีไปหน้ามืดอะไรไม่รู้ อยู่ๆก็ไปจีบกลับมาด้วยค่าตัว 97.5 ล้านปอนด์ ก็เข้าตำรับเดิมช่วงแรกเมฟช่วงหลังมอง แถมยังออกมาระเบิดสโมสรด้วยคำพูดคำจาไม่น่าฟัง ว่าแล้วก็เด้งกลับไปอินเตอร์มิลานอีกครั้ง ตอนนี้ก็สถานการณ์ตึงเครียด ได้ชื่อใหม่ไปแล้วว่า
ลากาก้า
จากค่าตัวรวมทั้งหมดในการย้ายทีมตั้งแต่เริ่มค้าแข้งทำให้ลูกากูมีค่าตัวอยู่ที่ 293.5 ล้านปอนด์ 13,251 ล้านบาทเลยว่าหนุ่ม แต่ตอนนี้โดนเสี่ยเนแซงไปแล้ว โดยเนย์มาร์มีมูลค่าการย้ายทีมรวมกันทั้งหมดถึง 324 ล้านปอนด์หรือประมาณ 14,533 ล้านบาท ลูกากูอาจจะแซงกลับมาอีกครั้งก็ได้ เพราะตอนนี้ค่าตัวประเมินอยู่ 40 ล้าน แต่ดูจากสภาพแล้วของดีเชลซีเก็บไว้เถอะครับ
ลากาก้า